สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอความรู้ทางด้านสุขภาพช่องปากในหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งสุขภาพช่องปากนั้นมีความสำคัญต่อทั้งคุณแม่และทารกในครรภ์ โดยมีความสำคัญอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ว่าที่คุณแม่หลายท่านนะคะ อาจจะเกิดความสงสัยในเรื่องของความสำคัญในการดูแลสุขภาพช่องปากในช่วงตั้งครรภ์วันนี้นะคะเราก็จะมีคำตอบให้คุณแม่ทุกท่านค่ะ ว่าทำไมจะต้องดูแลสุขภาพช่องปากในช่วงตั้งครรภ์ช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญที่สุดของผู้หญิงค่ะ สุขภาพช่องปากที่ดีนะคะ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของคุณแม่แล้วก็บุตรค่ะ หากมีการละเลยการรักษาโรคในช่องปาก อาจจะนำไปสู่อาการปวด การติดเชื้อ แล้วก็การกินยาที่ไม่จำเป็นได้ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ และยังส่งผลให้การรับประทานอาหารได้น้อยลง ทำให้ขาดสารอาหารได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งเชื้อก่อโรคฟันผุนะคะ สามารถส่งผ่านจากคุณแม่สู่ลูกในท้องได้ค่ะ ดังนั้นคุณแม่นะคะ ก็ควรที่จะดูแลสุขภาพช่องปากตั้งแต่ในครรภ์ค่ะ นั่นก็เพื่อลูกที่รักของเราค่ะสำหรับปัญหาในช่องปากที่สามารถพบได้ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ปัญหาแรกค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ เป็นช่วงที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคปริทันอักเสบได้ถึง 30-100% ของมารดาที่ตั้งครรภ์ค่ะ ความผันผวนของฮอร์โมนเพศนะคะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเชื้อโรคในช่องปาก ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้การตอบสนองต่อกระบวนการอักเสบแย่ลงค่ะสำหรับวิธีการแก้ไขนะคะ ก็ควรที่จะดูแลสุขภาพช่องปากให้สะอาด โดยการแปรงฟันให้สะอาด ใช้ไหมขัดฟัน ร่วมกับการใช้น้ำยาบ้วนปากค่ะ
ปัญหาต่อมาคือฟันโยก เป็นสัญญาณของการเกิดโรคปริทันต์ซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเพศ ส่งผลให้อวัยวะปริทันต์มีการเปลี่ยนแปลงไป ปัญหาต่อมาคือเนื้องอกของเหงือก หรือ Pyogenic Granuloma เป็นเนื้องอกของกลุ่มหลอดเลือด ที่เกิดจากการถูกกระตุ้นเนื่องจากการระคายเคือง หรือมีเชื้อโรคในช่องปากร่วมกับมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน โดยรอยโรคสามารถพบได้ตามบริเวณเหงือก มักพบในช่วงไตรมาสแรก การแก้ไขในกรณีที่มีเลือดออกมาก ขัดขวางการบดเคี้ยว ควรผ่าตัดออก แต่การรักษาในเบื้องต้นสามารถทำได้โดยการทำความสะอาด ใช้น้ำยาบ้วนปาก และติดตามผลการรักษาตามที่ทันตแพทย์นัดทุกครั้งค่ะ สภาวะฟันผุ คุณแม่อาจพบฟันผุได้มากขึ้น เนื่องจากรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของแป้งบ่อยขึ้น หรือคุณแม่ที่มีอาการแพ้ท้องและอาเจียน ทำให้สภาวะในช่องปากมีความเป็นกรด จึงเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุได้มากขึ้น สุดท้ายนะคะ สภาวะการกร่อนของฟัน ซึ่งเกิดจากการอาเจียนเนื่องจากการแพ้ท้อง การแก้ไข หลังจากการอาเจียน คุณแม่ควรที่จะบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดทุกครั้งนะคะ แต่ห้ามเลยนะคะ ห้ามแปรงฟันทันทีหลังจากอาเจียนค่ะ เพราะจะเพิ่มโอกาสของการเกิดการกร่อนของฟันได้ค่ะ
ช่วงเวลาต่างๆที่เหมาะสมในการรักษาทางทันตกรรมในหญิงตั้งครรภ์ การถ่ายภาพรังสีในทางทันตกรรมมีความปลอดภัยในหญิงตั้งครรภ์ทุกช่วงอายุ แต่การที่ต่อมไทรอยด์ถูกรังสีบ่อยๆ มีการศึกษาพบว่ามีความสัมพันธ์กับการคลอดบุตรที่มีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ครับ ในช่วงไตรมาสที่ 1 เป็นช่วงที่เหมาะสมต่อการตรวจวินิจฉัยและวางแผนการรักษา เนื่องจากสามารถตรวจพบและทำการรักษาในสิ่งที่เร่งด่วนง่ายกว่าไตรมาสอื่นๆครับ ในช่วงไตรมาสที่ 2 เป็นช่วงที่มีความเหมาะสมที่สุดในการรักษาทางด้านทันตกรรม เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการแท้งน้อย และทารกในครรภ์มารดา มีความสมบูรณ์ของอวัยวะทุกส่วน นอกจากนี้การอาเจียนมักจะน้อยลงหลังจากเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ 2 ครับ ในช่วงไตรมาสที่ 3 เป็นช่วงที่สามารถรักษาทางด้านทันตกรรมได้ แต่การที่นอนบนเก้าอี้ทำฟันนานๆ อาจส่งผลให้คุณแม่เกิดอาการวิงเวียนศีรษะและอาเจียนได้ เนื่องจากมีการขยายขนาดของมดลูก ไปกดทับเส้นเลือดใหญ่บริเวณด้านหลัง แล้วส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง ดังนั้นสามารถแก้ไขได้โดยการใช้หมอนหนุนบริเวณสะโพกด้านขวา เพื่อให้มดลูกเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย
ดังนั้น ไตรมาสที่ 2 หรือช่วงอายุครรภ์ที่ 4-6 เดือน จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ารับการรักษาทางทันตกรรม
และการรับการรักษาทางด้านทันตกรรมในช่วงตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอย่างที่คิด เพียงแค่คุณแม่ให้ความสำคัญและใส่ใจในการดูแลสุขภาพช่องปาก และหมั่นมาตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำนะครับ
เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่ก็จะมีสุขภาพช่องปากที่ดี และยังจะส่งผลไปยังทารกในครรภ์ให้มีสุขภาพที่ดีอีกด้วยเช่นกันค่ะ